เดี๋ยวเราจะมาเสกโต๊ะจากโต๊ะที่เก่าแบบนี้เราจะเสกให้ ใหม่กริบเลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีเทปใส
อืม
กรรไกร
เราต้องแปะให้เต็มโต๊ะก่อนใช่ปะ
ใช่แล้ว ถูถูถูไล่ลมออกนะคะ อืม
เราต้องไล่ตรงกลางก่อนเหรอใช่ไหม อืม อืมดูโปรมากเลยค่ะ
พอไล่ลมแล้วก็แปะเสร็จเรียบร้อยเห็นขอบขอบปะ มันยังไม่เรียบร้อยเราก็ต้องแปะให้หมด
ขอบ เก็บขอบเก็บขอบ
เห็นถูๆอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้เช็ดโต๊ะนะแต่ว่าเราจะต้องไล่อากาศออกให้หมดเพราะว่าถ้าเราแปะอีกชั้นหนึ่งอ่ะ เขาจะมีความเป็นพองๆ
อืม
เนียนไม่สวย
อืม กดแน่นๆเลยกดแน่นๆเนี่ย
เนี่ยเขาจะมีความเป็นพองๆมันจะทำให้ไม่สวยใช่ป่ะเราต้องทำให้เนื้อแบบเนียนแบนไปเลย
อืม
ใช้เวลานิดนึงแต่รับรองว่าสวยกลิ๊กแน่นอน
อืม
อย่างนี้ถ้าเกิดมันเป็นพองๆแล้วมันไม่หายมีเทคนิคไหม
มี
ใช้เข็มเจาะใช่ไหม
ครับใช้เข็มเจาะฮะ ใช้เข็มเจาะมีเข็มป่ะ ลองดูลองดูลองอุ้ยยาจะแตกเอาเข็มมาเข็มค่อยๆไล่ นี่เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดู ต้องเอาเข็มเจาะ
อย่างนี้ได้ไหม
มาเจาะนิดเดียวนะ เจาะตรงกลางๆหรือปลายๆก็ได้
เข็มไม่มีใช้ปลายมีดก็ได้เจาะ
นิดเดียวพอแล้วก็ค่อยๆไล่ เออนะง่ายไหม อันไหน
ดูนี่
อุ้ย
ถู
เอาอันใหญ่ๆเจาะนิดเดียวพอ
ออกแค่นี้
ได้ไหม
ไม่
โอเค
ดูโปรมากเลยค่ะ
ดูโปรดูโปรดูโปร โอเคเดี๋ยวเราเก็บ ฟองอากาศเก็บงานก่อนเก็บฟองอากาศออกให้หมดก่อน
เก็บงานก่อนเก็บงาน แปะอีกรอบนึงนะเพราะว่ายังรู้สึกว่า พื้นโต๊ะเนี่ยยังไม่ค่อยเรียบถ้าใครมีกระดาษทรายนะขัดให้เขาเรียบซะก่อนก็ได้จะได้ง่ายแต่นี้คือเป็นวิธีแบบ ง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจ นะคะ
ปะ
แปะไปแล้ว
อีกแนวนึงป่ะหรือว่าปะแนวเดียวกันเอาไงดี
คนละแนวก็ได้
อืม
นี่แนว ตรงมาแล้วต่อไปทำเป็นแนวนอน
จะไปทำไงเนาะ เอาตรงนี้
เนี่ย แล้วเดี๋ยวเก็บขอบใหม่อีกรอบ
ไม่ต้องเก็บก็ได้ขอบ
จ๋า ไม่ต้องไปแล้ว
โอเค
เราแปะก็เทปใส่เรียบร้อย2ชั้นแล้วเราก็ไล่ลมอาจจะไม่ได้เนียนกิ๊บเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพแต่ก็ใช้ได้ ต่อไปเราจะ แปะอีก1ชั้นอันนี้เขาเรียกว่า อะไรไม่รู้แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยคือเขาไว้กันเลอะในห้องครัวแบบติดฝาผนังอะ
ติดโต๊ะก็ได้ติด
เราก็ซื้อมาใช่ไหมเราก็มาแปะเราวัดขนาดก่อน
ก็ตัด
แล้วก็แปะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ย แปะขอบเก็บขอบให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเอาแผ่นใหญ่เนี่ยทับอีกทีนึง
อืม
เพราะอะไรเพราะว่า
อืม
มันจะได้แบบดูเนียนอะเหมือนเราแปะทีเดียวสวยเลย
อืม
มาเดี๋ยวเก็บขอบกันก่อนดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเราจะมาเก็บ <laughs>
เก็บเก็บเก็บ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาเก็บขอบโต๊ะกัน วัดง่ายๆ พับค่ะ
ข้างหลังข้างหลังมันมีเส้น
รู้แล้วก็พับก่อนเพื่อทาบเส้นไง
เออ เออ
แล้วก็มาดูว่าข้างหลังเนี่ย เอ๊ะ เส้นมันอยู่ตรงไหน นี่เส้นอยู่ประมาณนี้
อ่ะตัดเลยครับตัดตามเส้นฮะ
เดี๋ยว ขอพับอีกรอบนึง ไม่ค่อยเห็นรอย โอเค
อืม
เส้นนี้ตัดไปเลย ใครกลัวไม่เป๊ะก็ มาร์กไว้หน่อยก็ได้ รึบ โอเค นี่ เป็น ขั้นตอนการแปะก๊อตเทป แล้วก็เก็บขอบโต๊ะเรียบร้อย ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายและเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด
อืม
ก็คือแปะทั้งแผ่น เราจะต้องมีคนช่วยนะคะ แปะยังไงนี่ค่ะ เราจะต้องทาบแล้วก็แปะ แบบนี้
อืม เดี๋ยว มันจะไม่เรียบ ม้วนมาเลยม้วนเลย ม้วนก่อน เดี๋ยวป่ะโอเค แล้วก็มีหัวโต๊ะมา
เปิดพัดลมได้ไหม
ไม่ได้
พัดลมก็เปิดไม่ได้
ตรงนี้แหละยากสุด
แม่ก้มตามๆแม่ก้มตามๆเห็นตอนติดแม่
นู่นแม่ยืนตรงนู้นมุมนู้นมุมนู้น
ยอดเลยตากล้อง บรรยายหน่อยค่ะ เวลาติดแล้วต้องติดยังไงคะ
ก็ต้องมีคนจับ อ้วนจับอันนี้ด้วย
นี่
เออแต่อย่าเพิ่งดึงนะฟังสัญญาณ
โอเค โอเค
ยกขึ้นเอียง อันนี้มันพอดีพอดีเลยปะ
ใช่
เขาติดตรงปะเนี่ย แหมมันยากตรงที่ว่าอะไรว่ามันพอดีไงมันไม่เผื่อให้เราแบบติดเอียงอะไรบ้างเลย ทำไมหน่อย อ้วนยืนตรงๆเด็กเขาติดตรงไหม
ตรง
อ่ะแต่อย่าเพิ่งแนบนะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือผ้านะ โอ้หนึ่งนี่เป็นการไล่ลมนะคะ เรายังไม่ได้เก็บขอบนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เนียน
ยกขึ้นเอียง
ค
แล้วจะ
นถือสติกเกอร์นี่ก็สำคัญนะคะ เพราะว่าทั้งสองมือเนี่ยต้องจับทั้งสติกเกอร์ แล้วก็ดึงด้านล่างค่ะ
เอียงเห็นไหมเอียงและเอียงหน่อยนึงนะ
ยกใหม่ไหม
ไม่ต้องเพราะเราติดขอบแล้วเอียงไม่เป็นไร เอียงนิดหน่อย อย่าเพิ่งนี้
เป็นไงคะ โต๊ะที่เป็นสนิมตั้งแต่ต้นคลิป
ยกฝั่งนี้
ดูท้ายคลิปนะคะเหมือนของใหม่เลยค่ะ
ยก
เฮ้ย
ค่อยยกค่อยยกค่อยยก เอียง เอียงนี่เอียงเอียงยกเอียงอย่างนี้
ดูเหรอ ดูเหรอ โต๊ะมันเลื่อนมาเรื่อยๆเนาะ
เอียง โอเค
โอ้ย
แล้วเราก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็คือรีดลมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บขอบ
ตอนนี้ก็ ต้องมาไล่ขอบนะคะเนี่ยเห็นปะ
เช็ดไล่ลมเวลาเช็ดยังไงวิธีเช็ด
เริ่มจากตรงกลาง
ไล่ลมตรงกลางออกไปข้างนอกก่อน
ชึบ เพราะว่าถ้าเราเก็บจากด้านริมมันก็จะเป็นฟองอากาศอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มที่ตรงกลาง
ค่อยๆไล่
ไล่แบบนี้ ชึบ
ใช่วิธีที่ถูกต้องอย่างนั้นแหละ แต่สังเกตว่ามันจะมีผิวขรุขระหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้เอากระดาษทรายขัดตอนแรกไง โต๊ะมันสนิมมันกินเยอะถ้าอยากให้เรียบมากกว่านี้ต้องเอากระดาษทรายขัด ให้เนียนก่อนแล้วก็ล้างแล้วก็ตากแดดให้แห้งเนาะ แล้วค่อยมาติดสติ๊กเกอร์
ตรงกลางเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่หมดต้องไล่ 2-3 รอบนะ
นะคะนี่เสร็จแล้ว โต๊ะจากแบบ เคลอะเคลอะเลยสวยงามวิบวับวิบวับมากเลยจ้า
ดูขอบดูขอบเก็บขอบหมดเลย
ดูขอบเลยค่ะเนียนกริบเนียนกริบ นี่ นี่ดู
สวย
สุดยอด